จะว่าไปแล้ว ข่าวแต่ละวันเนี่ย บางทีก็ปวดหัว บางทีมันเป็นข่าวที่แบบว่ารุนแรง นะฮะวันนี้ก็เลยจัดเต็มไปเลย 15 เรื่องในคลิปเดียว นะครับ 15 เรื่องในคลิปเดียว 15 เรื่องในคลิปเดียวนะฮะก็ก่อนอื่นเลย คำเตือนนะฮะต้องพูดก่อนที่จะเริ่มรายการนะฮะคำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่มีการตัดต่อ เป็นการถ่ายเรียวๆยาวๆเลยนะฮะอาจจะมีบางช่วงที่ตัดต่อ นะฮะเรียวๆยาวๆเลยนะฮะเพราะว่าบางทีนึกคำพูดไม่ออกก็ต้องสต็อปไปและถ่ายต่อนะครับนะอาจจะมีการตัดต่อเป็นบางครั้งบางคราวนะแต่จะไม่บ่อยจนเกินไปนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือ คำพูดที่ไม่สุภาพ ช่องผมบอกกับทุกคนไปแล้วว่า เวลาที่มาทำคลิปอย่างนี้จะไม่มีการเซ็นเซอร์คำหยาบนะครับ ไม่เหมือนช่องยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆที่เขาเซ็นกันนะฮะแต่ช่องผมไม่เซ็น นะฮะ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมถึงไม่เซ็นติดเหลืองก็ช่างแม่งลงใหม่ นะฮะ อาจจะมีคำพูดที่รุนแรงนะฮะไม่สุภาพ คนที่ทนรับได้แล้วดูจนจบคลิป คุณถือว่าเป็นคนที่เก่งมาก แต่คนที่เขารับฟังไม่ได้เนี่ยก็ ปิดคลิปไปเลย นะฮะอาจจะมีคำพูดที่ไม่เคยได้ยินหรือว่าแบบ หยาบคายอ่ะ อาจจะมีบางช่วงที่หัวร้อน อาจจะมีบางช่วงที่หัวร้อนนะฮะเห็นไหมนี่ก็เหมือนตัดต่อแล้วแต่ผมจะพยายามไม่ตัดต่อจนเกินไปนะฮะอาจจะมีคำพูดที่ผมเนี่ยอาจจะพูดด้วยความรุนแรงไม่ได้เซ็นเซอร์นะครับ ผมเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าอาจจะมีคำพูดที่ไม่สุภาพ นะฮะอาจจะมีการโวยวายเสียงดังเกิดขึ้นนะฮะก็ขออภัยด้วย นะฮะโอเค ประเด็นรอบวันนะฮะก็ วันนี้ยาวๆเลย วันนี้จัดยาวๆเลย15เรื่องในวันเดียว นะฮะจดไว้2กระดาษ ก็เรื่องที่1นะครับตอนนี้กระแสของ น้องพันธุ์รักแมวนะครับซึ่งเป็นเด็กที่จบม.6 แล้วนะฮะเข้าไปศึกษาต่อที่คณะ นิเทศศาสตร์หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าครูศาสตร์นะฮะเข้าไปสอบติดแพทย์ที่ม.ขอนแก่นก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ น้องเขาเนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์ก็คือเป็นคนอีสาน นะครับนะและทีนี้มันมีคนกลุ่มหนึ่งเว้ย นะฮะ ประเด็นแรกเนี่ยอาจจะเดือดๆนิดนึง มีคนมาใส่ร้ายน้องหาว่าน้องอู้หูขายสวยนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพ แล้วคนที่ด่าแม่งปิดช่องตัวเองไปแล้วเว้ยท่านผู้ชม เป็นผู้หญิง มีผู้ชายอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เป็นผู้หญิงอะด่า แล้วคือเหมือนเอา แล้วคือมันเอาภาพน้องอ่ะไปตัดต่อให้มันดูเปื้อนอ่ะเข้าใจปะแบบเปื้อนแบบอะไรอ่ะเวลาแบบที่ทาสีแล้วมันเลอะอย่างนั้นเลยเว้ย กูไม่เข้าใจอ่ะไอ้เหี้ย น้องเขาอ่ะเป็นคนดังนะเว้ย และน้องเขาตอบโต้ด้วยการลงคลิปไปเลยว่าเนี่ยกว่าที่เขาจะน้องเขาจะสอบติดแพทย์อ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่าย ไอ้เหี้ยบางวันน้องไม่สบายอ่ะน้องยังต้องมาอ่านเลย คิดดูดิความพยายามของคนที่อยากฝันอ่ะอยากช่วยเหลือคนจริงๆอ่ะ อยากเป็นหมอเพราะอยากช่วยเหลือคนจริงๆอ่ะท่านผู้ชม กว่าจะผ่านมาได้แต่ละวันในที่น้องอ่านอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเว้ย ไอ้เหี้ย <coughs> คนเราเกิดมาไม่จะทำเป็นทุกอย่างเลยหรอไม่เป็นเว้ยคนเราไม่ต้องฝึกต้องอ่านต้องนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพ นะ ไอ้เหี้ยคนพวกนี้แม่งก็ใส่ได้ไอ้ใส่ร้ายน้องนะฮะตอนนี้น้องรู้ตัวแล้วจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลย ผมว่าครอบครัวน้องอ่ะไม่ยอมแน่ๆและไอ้คนที่ด่าแม่งก็ปิดช่องหนีตัวเอง ต่อให้มึงจะปิดช่องอ่ะกูว่าตำรวจแม่งก็ตามสืบเจอเพราะว่ามีชาวเน็ตเนี่ยที่จะพร้อมที่จะปกป้องพันเนี่ยแคปไปหมดแล้ว แคปหน้าจอไปหมดแล้ว นะฮะ ก็เป็นกำลังใจนะ คือน้องอ่ะอยู่เฉยๆเว้ยทำดีอ่ะอยู่เฉยๆแม่งโดนด่าเว้ย ไอ้เหี้ย คือตกใจปะเวลาแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยกูทำดีแล้วแม่งกูโดนใส่ร้าย คือน้องเขาไปทำอะไรให้พวกมึงไม่พอใจอ่ะ ถ้าพวกมึงไม่ชอบน้องเขาพวกมึงก็ปิดช่องโซเชียลหนีไปแล้วมึงไปอยู่ต่างประเทศครับกูแนะนำ มึงไปชอบคนเกาหลีอะไรก็ช่างกูไม่สนใจ ไอ้เหี้ยมึงจะมาว่าน้องสาวกูไม่ได้นะขอเรียกว่าเป็นน้องสาวคนหนึ่งแล้วกันนะน้องพันธุ์น่ะ ถึงอายุอ่ะผมไม่แน่ใจว่าน้องอายุเท่าไหร่นะน่าจะอายุ16 17แหละมั้ง ผมนี่อายุ20นะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะก็เปรียบเสมือนน้องสาวคนหนึ่งแล้วกัน นะเปรียบเสมือนน้องสาวคนหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าเองมาดูคลิปพี่พี่อยากจะบอกว่า อย่าไปใส่ใจกับไอ้คนพวกนั้น เองแจ้งความเลยพี่เชียร์เต็มที่พี่จะคอยติดตามข่าวอยู่เสมอ นะพี่เป็นคนติดโซเชียลมากๆนะเว้นแต่ตอนทำงานเนี่ยพี่จะไม่แตะโทรศัพท์ นะ โอเคก็ คนก็พร้อมที่จะปกป้องด้วยการแคปหน้าจอตอนนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยน้องพันรักแมว นะครับ คือมึงต้องการอะไรอ่ะ น้องเขาไม่ได้ทำผิด ไม่ได้ไปโอ้โหทำร้ายคนไม่ใช่ น้องกูเป็นคนดีเว้ยอันนี้กูอวยเลยนะขออวยเลยน้องพันเป็นคนดีมาก นะ ใครจะมองไอ้คนกลุ่มนั้นน่ะมันคงว่ามองว่าเหี้ยแหละมันคงมองว่าเฮ้ยน้องพันไม่ดีนู่นนี่นั่นมันถึงได้ใส่ร้ายน้อง ถูกปะ ไอ้เหี้ยคนเราแม่งอยู่ดีๆแม่งก็โดนดราม่าได้เว้ย แปลกไหมโลกใบเนี้ย ไอ้เชี่ยไม่ได้เกิดแต่ขึ้นแต่คนไทยหรอกนะต่างชาติก็เป็น เพราะ ประมาณ เรื่องที่ ประมาณเรื่องที่ 9 เนี่ย นะ อันนี้เรื่องแรกยังด่ายังเดือดเลยนะ กูไม่เข้าใจพวกมึงต้องการอะไร เฮ้ย น้องกูเป็นคนดีอ่ะ อันนี้ขออวยนะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เลยนะ คนส่วนใหญ่ไม่ติดตามน้องพันธุ์กันหมดแล้ว <coughs> แค่น้องลงคลิปใน TikTok อ่ะ เป็นแสน เป็นล้านคนที่ถูกใจ ลงในเฟซ 600,000 กว่าคนแล้วยอดวิวอ่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมพวกมึงต้องใส่ร้ายน้องกันด้วย มึงต้องการอะไรอ่ะ มึงต้องการให้ตัวเองดัง กูอยากติดคุก อย่างนี้เหรอ อาจจะมีบางช่วงที่เบลอนะ ขออภัยจริงๆนะครับ อาจจะมีบางช่วงที่เบลอและกล้องมันสั่นขออภัยจริงๆนะ เฮ้ยกูเดือดมากเลยนะ พูดตรงๆ ไอ้เหี้ยมึงใส่ร้ายน้องเขาแบบเนี้ย น้องเขาเสียสุขภาพเสียชื่อเสียงปะ ไอ้เวร นะ ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมารู้แล้วว่าน้องเขาจะไปแจ้งความหรือเปล่า ไปแจ้งอยู่แล้ว แต่จะไปกี่โมง อ่ะ ขออภัยพูดผิด ไปแจ้งอยู่แล้ว จะไปแจ้งตอนไหนยังไงก็ติดตามได้ที่เพจ อาจจะเป็นเพจก็ได้นะ พันรักแมวนะ IG Store IG X Twitter อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ Facebook YouTube อะไรก็ว่าไปนะ ก็น้องขอเป็นกำลังใจให้นะ อย่าไปใส่ใจมาก เองแจ้งความเลยพี่เชียร์อยู่ และอย่าให้พี่กันจอมพลังมาช่วยอีกแรงหนึ่ง กูจะดูซิว่าถ้าเกิดว่าพี่กันจอมพลังมารับเรื่องนี้แล้ว พวกมึงจะทนอยู่ได้ไหม พวกมึงจะรับผิดชอบไหวไหม กูถามแค่นี้แหละ แล้วผมดูมาแล้ว ไอ้คนที่ด่าแม่งเป็นผู้หญิงเว้ย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าในแก๊งอะมันมีคน แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ด่ามาแล้ว และเห็นหน้าชัดมาก เมื่อกี้ใน TikTok เปรียบเทียบกับน้องพันธุ์อะเจอจริงๆจังๆเลย ผมอะ ไอ้เหี้ย หน้าไอ้คนที่ด่าแม่งก็น่ารัก แต่ดูทำตัวดิทำตัวเลวทรามมาก เป็นผู้หญิงด้วยกันอะเป็นเพศเดียวกันแท้ๆแต่กลับมาด่าน้องพันธุ์แบบเนี้ยไอ้เหี้ย กูเสียใจกูบอกเลยว่ากูแค้นกูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นนะ ถ้ามึงทำให้กูเป็นแบบเนี้ย เออ นะ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องน้องพันธุ์โดนใส่ร้ายจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปแล้ว เรื่องที่สอง ก็เกิดขึ้นวันนี้เหมือนกันนะ ราชกิจจานุเบกษาบอกว่า คนที่เขาจะ มาดำน้ำเนี่ย ห้ามถ่ายภาพ เว้นแต่หลักสูตรใบรับรองประสบการณ์ คืออะไรอ่ะ อย่างกูเป็นนักท่องเที่ยว กูไม่มีสิทธิ์ที่จะถ่ายใต้น้ำหรอ เฮ้ย นี่มันกฎหมายหรืออะไร ทำไมคุณประกาศออกมาแบบนี้ว่า นักดำประดาน้ำนักดำน้ำเออ ห้ามถ่ายภาพ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ยคนเราแบบ อยากจะมีรูปกับเขามั่งอ่ะ คือมึงกีดกั้นไม่ให้กูถ่ายไอ้เหี้ยกูเป็นนักท่องเที่ยวกูถ่ายกูผิดกฎหมายเหรอโดนปรับ500 1,000เฮ้ยมันไม่ใช่ปะมึง ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่ปะ เฮ้ยกูว่าไม่ใช่นะ ทำไมอ่ะนักท่องเที่ยวไปเนี่ยเขาถ่ายภาพเก็บไว้ลงเฟซ ลงสตอรี่กันน่ะ กูว่ามันแปลกๆนะไอ้เหี้ย แปลกๆนะเว้ย ห้ามถ่ายภาพยกเว้น คนที่เขาเป็นใบรับรองใบรับรองอะไรของมึง ประสบการณ์ บางคนมีประสบการณ์เนี้ยพอเข้าใจแต่ใบรับรองคืออะไร รองคืออะไรกูไม่เข้าใจตรงนี้ ไอ้เหี้ยหลักสูตรส้นตีนไร คนเขาไปเที่ยวเกาะนู้นเกาะนี้เขาอยากจะถ่ายภาพมันเป็นสิทธิ์ของเขาไหมอะ ทำไม ดำน้ำลึกมึงห้ามถ่ายเพราะอะไร เขามีกล้องที่กันน้ำอยู่แล้วเขาก็ถ่ายได้ ถูกปะ กล้องที่สามารถกันน้ำได้เขาก็ถ่ายได้ปกติเขาจะเอาไปลงข่าวด้วยนะมันก็เรื่องของเขา เนี่ยกูไม่เข้าใจอ่ะ แค่สองเรื่องแรกไม่ก็เดือดแล้วนะ เรื่องที่สามอันเนี้ยไม่เดือดนะ ไอเรื่องสองเรื่องเมื่อกี้เดือดมากนะถึงให้ยกเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองนะแต่เดี๋ยวรอดูตอนท้ายว่าไหนจะเป็นอันดับ1 2 3ในวันนี้ เรื่องที่3เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะฮะ พนักงานรถด่วน86เนี่ยเป็นผู้ชายนะฮะเสียชีวิตขณะปฏิบัติงานเพราะว่า ขาดอากาศหายใจนะ เป็นลมนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยคือปฏิบัติงานน่ะจนตัวเองเสียชีวิตอะวินาทีสุดท้าย ไปรถไปจอดอยู่ที่ราชบุรีเสียชีวิตตรงนั้นเลยท่านผู้ชม ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่น่าเศร้า นะฮะ ก็แสดงความเสียใจนะครับขอให้ดวงวิญญาณของเขาเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะไอ้เหี้ยคนเราทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะ เราต้องการที่จะพักเว้ย แต่ผมรู้เลยว่าพี่คนเนี้ยน่าจะไม่ได้พักตั้งแต่เมื่อคืน จนมาถึงเนี่ยคือไอ้วันเนี้ย แบบว่ารถมันมาถึงอีกวันนึงอ่ะโอ้โหเขาทำงานแบบทั้งคืนอ่ะต้องคอยเก็บ ที่นอน ต้องคอยเก็บที่นอนให้ผู้โดยสารทุกคนน่ะบนรถอ่ะ ไอ้เหี้ยบางทีคนเราก็ไม่ไหวอ่ะ จนพี่เขาเสียชีวิตไป นะ เป็นการเสียชีวิตที่ทุ่มเทมาก นะ บางคนเสียชีวิตขณะปฏิบัติงานเว้ยจนตัวเองตาย นะครับนะ เรื่องที่สี่ อันนี้ก็เดือดนิดๆไม่เดือดมาก ตำรวจยึดตู้คีบตุ๊กตา77ตู้ ที่จังหวัดหนึ่งไม่รู้จังหวัดอะไร มีคนร้องเรียนมาด้วย เป็นการพนันมอมเยาวชนเฮ้ย เดี๋ยวก่อน นะ ในห้างในกรุงเทพ มีอยู่เยอะแยะ อันนั้นไม่เป็นการพนันหรอครับ การมีตู้ตุ๊กตามีไว้เพื่ออะไร ให้เด็กมาจับ ให้เยาวชนไปจับเล่นกัน เอามาเป็นของตัวเอง 10 บาท 100 50 บาท เป็นกล่อง ลาบูบู เบบี้ทีน สองตัวนี้จะดังมากนะ และพบบ่อยสุดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หรือแม้แต่ต่างจังหวัดเอง บางจังหวัดก็มีเยอะมากๆ มีทั้งในห้างนอกห้างเซเว่นนู่นนี่นั่น อย่างเซเว่นผมเนี่ยเซเว่นพิกุลเนี่ยยังมี2ตู้เลยอะ เมื่อวันก่อน เซเว่นนู้นอะพิกุลใช่ไหมนะ มีคนอะแบบว่าน่าจะเป็นช่างเนาะมาซ่อมตู้คีบอะ เฮ้ยกูไม่เข้าใจทำไมต้องยึดอะ มึงฟังกูใหม่นะตำรวจ ตู้คีบตุ๊กตาไม่ใช่การพนัน การพนันคือมึงเล่นแทงอะไรนั่นน่ะ หยอดอะไรน่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้เหี้ยยึดไป77ตู้เท่ากับ77จังหวัดในประเทศไทยอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห เป็นการยึดครั้งใหญ่อ่ะ ทำไมพวกยาบ้ามึงไม่ไปจับอ่ะ มึงมาจับของเด็กทำไมอ่ะ กูไม่เข้าใจตำรวจไทยวะแม่ง มีคนดูดยาบ้านู่นนี่นั่นแม่งไม่จับ มาจับไอ้ตู้คีบตุ๊กตาทู กูจะหลุด ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่การพนันเปล่าวะ เรื่องที่5 Food Panda ประกาศออกมาว่าจะปิดให้บริการทางแอปในวันที่ 23 พฤษภาคม GrabFood ก็ลด ยังเปิดอยู่ Food Panda ก็ปิดตัวลงในแอป วันที่ 23 พฤษภาเดือนหน้า เรื่องที่ 6 สาววัย 16 สายตาสั้น โดนผู้ชายคนหนึ่ง ก็คือแบบว่าเหมือนมองหน้าเนาะ ที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งในจังหวัดหนึ่ง น้องเขาเนี่ยเป็นคนสายตาสั้น น้องเขาเป็นคนสายตาสั้นเว้ยท่านผู้ชมแล้ว เหมือนประมาณว่ามองผู้ชายคนหนึ่งในร้านหมูกระทะหนึ่งแล้วโดนไล่ยิงจนเสียชีวิต ไอ้เหี้ยมึงทำเกินไปปะวะผู้ชายอ่ะไอ้เหี้ยเป็นผู้ชายแม่งฆ่าผู้หญิงได้ลงคออ่ะ ไอ้เหี้ยกูแบบ มึงแม่งโคตรเหี้ยเลวเลยอ่ะ ไอ้ผู้ชายอ่ะ กูไม่รู้ว่ามีแฟนหรือเปล่านะ แต่ใจมึงอ่ะ อำมหิตชิบหาย ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตเว้ย ทำไมมึงไม่คุยกันก่อนหรอว่าน้องเขาสายตาสั้นน้องเขาจะได้ไม่เสียชีวิต ครอบครัวเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ ผมพูดเลยนะ เรื่องที่ 7 อันนี้เป็นข่าวดีแล้วกัน นะ เป็นข่าวดีก็คือว่ารถไฟรางคู่ลพบุรีปากน้ำโพเนี่ย จะเปิดรางคู่แบบ จะบอกว่าเต็มระบบก็บอกได้ไม่เต็มปากนะวันที่ 30 พฤษภา ซึ่งในตอนนั้นจะเป็นช่วงที่ผมฝึกงานวันสุดท้ายพอดี ผมกลับไปเรียนวันที่ 2 มิถุนา เราจะเดินทางอันนี้ประกาศล่วงหน้าคร่าวๆเลยนะเราจะเดินทางประมาณวันที่ 31 พฤษภาไม่ก็วันที่ 1 มิถุนายนครับ โดย ผมเปิดเลยนะ ให้ท่านผู้ชมพิมพ์มาในคลิปนี้เนี่ยว่า ระหว่าง 112 เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ และ 108 เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ชื่อเหมือนกันนะแต่มาคนละเวลา112 จะมาตอน 5:48 ออกเที่ยง 3 ก็คือเที่ยงวันนะ108 มาถึงชุมแสง 5:58 ออกเที่ยงคืน 8 นาที ผมอยากให้ท่านผู้ชมโหวตว่า จะนั่งขบวนไหนไปดี ไม่แน่ตอนนั้นน่ะเราอาจจะเห็นรถไฟรางคู่เปิดแบบ จะเรียกว่าใช้เต็มระบบก็ พูดได้ไม่เต็มปาก ผมพูดได้ไม่เต็มปากจริงๆนะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยน เวลาใหม่ของ102กับ210นะถ้าใครอยากไปตามหาเพิ่มเติมก็สามารถไปดูที่ เพจ TPR การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาน่าจะโพสต์ไว้อยู่ นะครับ เรื่องที่9เหมือนที่พูดไว้พี่สายสกอต เป็นนักประดาน้ำแล้ว เหมือนฝรั่งไปเหยียดเขาด้วยคำว่านี้ห่าว นี้ห่าวเนี่ยภาษาจีนเนี่ยก็แปลว่าสวัสดีนะ แต่ฝรั่งอ่ะเหมือนไปเหยียดแบบว่านี้ห่าว คือความหมายของคนจีนเนี่ยแปลว่าสวัสดีเว้ยแต่ถ้าในมุมมองคนไทยก็แบบไอ้เหี้ยมึงเหยียดกูหรือเปล่ามึงด่ากูหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นดราม่าโอ้โหสารพัดสารเพมาก แล้วก็ล่าสุดโดนอธิบดีไล่ออกจากงาน เฮ้ยทำไมอ่ะ คนทำความดีอ่ะ เขาอยากจะรักษาปะการังทำไมเขาต้องโดนไล่ออก ถ้าใครอยากรู้ลึกๆมากกว่านั้นนะไป หาดูได้เลยนะผมพูดได้ไม่หมดเพราะว่ามีเวลาไม่มากพอ นะเอาเท่าที่ผมจำได้เนาะแล้วเขาก็พูดเหมือนว่าทำไมคุณไม่ลงมาทำเอง ไอ้เหี้ยเป็นคำพูดที่แบบเดือด สุดๆสุดๆแล้วจริงๆผมชอบคำพูดนี้ของพี่ชายสกอตมากผมชอบคำพูดที่ว่าทำไมคุณไม่ลงมาทำเองทำไมต้องให้ผมไปทำด้วย มึงน่าจะลงมาทำแทนพี่ก๊อตพี่ชายสกอต แต่เขาก็หล่อด้วย นะสเปคเขายังไงก็ไม่รู้ไป search หาดูเองนะ เรื่องที่10อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมอยากจะออกมาพูดแต่ว่าไม่มีเวลาเนาะไหนๆก็มีเวลาแล้ววันนี้ จุดตรงนี้แหละไหนๆก็มีเวลาหมาผมนะผมคุยกับหมาไหนๆก็มีเวลาตรงนี้เนาะ พี่กันจอมพลังฟาดเดือดพี่เต้มงคลกิจหรือว่าเต้พระราม7จุดเริ่มต้นคืออะไรรู้ไหม เต้มงคลกิจเนี่ยหรือเต้พระราม7เนี่ยที่ใครหลายคนรู้จัก มันบอกว่า นายใหญ่สั่งมาห้ามทำข่าวนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพ และ บอกว่า มัดจำค่าหัว1 ล้านมัดจำ500,000แล้วคนที่กลัวคือตากับยาย ตอนเนี้ย ยายเนี่ยน่าจะไม่มากเท่าไหร่แต่ตาเนี่ยคือแบบ อะไรกระดูกซี่โครงหักร้าว ต้องเอา ฉีดยาออกจากปอดเอาน้ำออกจากปอด แล้วคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตา คืออะไรรู้ปะ เขาแม่งดึงแบบปฏิเสธการรักษาของคุณหมอเขากลัวว่าหมอหรือพยาบาลเนี่ยจะมาสังหารเขามาฆ่าเขาเว้ยไอ้เชี่ยเดือดมากเลยนะ และพี่กันจอมพลังเขาบอกมึงหุบปากไปเลยนะไอ้เต้ เปลี่ยนจากเต้เป็นเต้อะ ว่าง่ายๆ โอ้โหในรายการโหนกระแสมันไหนวะเดือดชิบหายอะ ไอ้เชี่ยมึงมาพูดอย่างเงี้ยคนในครอบครัวแม่งก็กลัวดิ ครอบครัวตายายเขากลัวว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยจะเป็นจริงหรือเปล่าวะ แต่ล่าสุดท่านเลเวศนะ ถึงเขาเนี่ยจะดูเป็นคนแก่เขาบอกเลยว่าถ้าพี่กันจอมพลังโดนทำร้ายหรือว่าอะไรก็ตามแต่ภาวนาอย่าให้มันเกิดขึ้นกับพี่กัน นะและพี่กันเขารู้จักหมดนะ อะไรรุ่นพี่ทหารบกนู่นนี่นั่นเขารู้จักหมดเขารู้จักคนเยอะพี่กันน่ะ นะ ไอ้เหี้ยมึงหิวแสงเหรอวะเต้กูไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมมึงต้องออกมาบอกว่าโอ้โหมีนายใหญ่สั่งมานายใหญ่คือใคร ตอนนี้คำถามของผมคือว่านายใหญ่คือใคร นายใหญ่มึงคือใครวะไอ้เต้ และมีการบอกว่าอายุ50-60ไอ้เหี้ยประชาชนอย่างเราจะไปรู้ป่ะคนไหน และอีกอย่างมีการบอกด้วยว่าเคยทำงานให้ธรรมนัสพรหมเผ่าเว้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย กูเดือดมากเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่ามาทำร้ายครอบครัวตายายอ่ะมึงรับผิดชอบไหวไหม ไอ้เหี้ยมึงหิวแสงจัดปะ ไอ้เหี้ยมึงหิวแสงจัดๆอ่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจมึงต้องการอะไรอ่ะมึงบอกว่านายใหญ่สั่งมานายใหญ่คือใคร นายใหญ่ของมึงคือใครฮะเต้มงคลกิจเต้พระราม7คือใคร กูถามแค่นี้แหละคือใครมึงบอกว่าอายุ50-60แล้วพี่กันเขาจะไปรู้ไหมว่าใครแต่เขาบอกเลยว่ามีรุ่นพี่รุ่นน้องที่รู้จักอยู่ในทหารบกอะไรอยู่แล้ว เรื่องต่อไป เรื่องที่11โตโน่นิชา มันเดือดตั้งแต่ตอนที่ว่า ผมรู้ว่าผมทำผิด ช่วยส่งเสียงดังๆให้นิชาหน่อยได้ไหม และอีกครั้งหนึ่งก็คือ ส่งเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้กับคนเจ็บอย่างนิชาหน่อยได้ไหม ไอ้เหี้ยคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเฮ้ยมึงเป็นโรคหลงตัวเองหรือเปล่า มึงเท่เกินไปเวอร์วังกูถามจริงนะตอนที่เขาทำดีอะทำไมพวกมึงไม่ด่ามากัน ไอ้เหี้ยพอเขาทำผิดพลาด พวกมึงมาด่ามาเว้ยไอ้เหี้ยดราม่าอะไรก่อน ตอนทำดีแม่งไม่เห็นพอทำชั่วแม่งเห็นกันทุกบ้านทุกเมือง คำนี้ใช้ได้จนถึงอนาคต ใช้ได้ทุกวันด้วย คือผมก็อะไรอะ ไปออกโหนกระแสด้วยนะพี่ไม้พี่อะไรอะเพื่อนของพี่นิชาแล้วก็มีการโพสต์รูปดอกไม้โอ้โหเตี้ย ชาวเน็ตแม่งก็บอกว่ากินอาหารหมาอาหารหมาส้นตีนบ้าบออะไรเข้าไปให้เพื่อนที่จบ แล้วก็อะไรอะเมื่อวันเกิดพี่นิชาที่ผ่านมาใช่ไหมมีเพื่อนคนนึงบอกว่าขอให้คนเหี้ยๆออกไปจากชีวิต แล้วก็ออกไปจริงๆ เหี้ย <laughs> ตอนนี้พี่โตโน่เขาก็ ยังเล่นคอนเสิร์ตอยู่นะ แต่ตอนที่สัมภาษณ์อะอะไรวะเวลาที่เราแบบ แล้วเขาก็เว้นไปช่วงๆ จนพี่แจ็คชวนชื่นเอาไป cover แล้วอะไอ้เหี้ย มึงคิดดูอะ โตโย่อะไอ้สัส และก็ล่าสุด เหมือนมีการจะแบบว่า ไม่เชิงว่าเป็นขอดีอะคือพี่นิชาเขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา พวกมึงไม่มีสิทธิ์ไปด่าไปยุ่งอะไรเขาเขาจะกลับไปคืนนี้กับพี่โตโน่กูก็ไม่ซีเรียสครับ กูบอกตรงนี้เลยกูก็ไม่ซีเรียส กูไม่อยากแดกอาหารหมาอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติที่คู่รักจะกลับไปคบกัน แค่นั้นเอง นะ แหมชาวเน็ตแม่งโอ้โหอย่างก็เป็นครอบครัวตัวเองอะเข้าไปเสือกว่าง่ายๆเข้าไปบอกว่าโอ้โหอย่าไปคบโตโน่ คนเรามันห้ามกันได้หรอเรื่องความรักอะ มันห้ามกันไม่ได้ มันห้ามกันไม่ได้เว้ยความรักอะไอ้เหี้ยแค่มองตาก็จีบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้ว เรื่องถัดไปนะถ้าใครอยากดูรายละเอียดลึกๆมากๆเนี่ยบางเรื่องที่ผมพูดไปเนี่ย พูดไม่หมด 100% นะเอาหยิบยกแค่บางส่วนมาเท่านั้นนะไป search หาดูได้เลยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเองเรื่องที่12คือตอนที่ผมทำงานใช่ไหมกำลังฟ้อนของอยู่ มีลูกค้าท่านหนึ่งแล้วกันนะเป็นเสียงผู้หญิง โทรไปหาคนที่บ้าน บอกว่าจะกินอะไรนะ แล้วมีเสียงอะ เด็กผู้ชายนะซึ่งน่าจะเป็นลูกหรือหลานเขาเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นน้องเขาอะไรเงี้ยก็บอกว่าอยากกินเบอร์เกอร์ และคำพูดหนึ่งที่ผมสะดุดมาก สิ้นคิด เฮ้ย เบอร์เกอร์เท่ากับสิ้นคิด เฮ้ยกูงงอ่ะ เขาอยากกินเบอร์เกอร์มึงมาบอกว่าสิ้นคิดคืออะไร กูไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมอ่ะกินเบอร์เกอร์โอ้โหมันเชยมันสิ้นคิดมากมึงจะบอกอย่างนี้เหรอคนเรามีความชอบที่ต่างกันอยู่แล้วเขาชอบกินเบอร์เกอร์มึงก็ซื้อให้เขาไปสิ <coughs> ในใจตอนนั้นคือคิดแบบ ทำไมวะทำไมต้องใช้คำว่าสิ้นคิด ทำไมไม่บอกว่า มันไม่อร่อยลูกรสนั้นรสนี้เนี่ยกูบอกเข้าใจแต่นี่มึงบอกว่าสิ้นคิด เฮ้ยกูงงมากเลยนะสิ้นคิดอ่ะ ไอ้เหี้ยแบบกูนึกเอ้ยผมนึกใจแบบ เฮ้ยมึงเป็นแม่คนหรือเปล่า ไอ้เหี้ยนึกในใจแบบ มึงเป็นแม่คนน่ะ ไอ้เหี้ยทำไมมึงเป็นแม่คนน่ะไอ้เหี้ยทำไมมึงพูดอย่างเงี้ยเบอร์เกอร์เท่ากับสิ้นคิดสิ้นคิดตรงไหนก่อน ขนาดกูเนี่ย ชอบกินเบอร์เกอร์มาก แต่กูไม่กินบ่อยกูกินแค่นานๆทีครั้งหนึ่งครับ กูกล้าพูดตรงนี้เลย เดี๋ยวท่านผู้ชมขอเวลาสักครู่นะโอเคต่อ กูไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องบอกว่าสิ้นคิด ไอ้เหี้ยมันคาใจเรามากเลยนะตอนนั้นอ่ะ คืออะไรอ่ะ กูไม่เข้าใจอย่างมาก เบอร์เกอร์มันก็เป็นของชอบของใครหลายๆคนอยู่แล้วมึงไม่มีสิทธิ์ไปห้ามเขาหรอก เรื่องที่13อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าก่อนจะเกิดขึ้นก่อนสงกรานต์นะ มีสาวคนนึงเป็นสาวสวยมากโพสต์ภาพด้านหลังเนี่ยเป็นอาคารตึกสง.ที่ถล่มนะ ชาวเน็ตบางคนถามได้คือหน้าสวยมากหน้าเป๊ะมากบางคนถามบอกว่า ต้องการอะไร กี่ศพ คืออะไรอ่ะ เขาถ่ายรูปมันผิดมากเลยเหรอ ไอ้เหี้ยอ่ะกูยืนพิงไอ้เสาไอ้ที่เป็นเสาอันเนี้ยกูผิดเหรอที่กูจะถ่ายรูป ไม่ผิด และแฟนเขาก็มาบอกเองว่าในตอนนั้นน่ะมันอยู่ช่วง standby เตรียมเครื่องจักรอะไรนู่นนี่นั่นมึงไม่คิดว่าจะให้เขาพักผ่อนมั่งเลยเหรอ ไอ้เหี้ยกว่าจะหาแต่ละคนเจอมันไม่ง่ายนะ ไอ้สัตว์ ขอใช้คำนี้เลยนะไอ้สัตว์ นะ แฟนเขาก็บอกแล้วว่าอยู่ในช่วง standby ขออภัยหากภาพไม่เหมาะสม ทำไมอ่ะ สมมุติว่าผมไปถ่ายรูป อาคารตึกสตง.ผมแค่ยกนิ้วบอกว่าเยี่ยม กูก็ด่าคนแม่งก็ด่ามาแล้วเว้ยสังคมอ่ะ สังคมปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจอ่ะ กี่ศพกี่ศพมันก็เรื่องของเขาเขาจะเจอ 4-5 คนมันก็เรื่องของเขามึงอยู่เฉยๆนะไอ้คนที่ด่าเนาะไอ้สาวสวยคนเนี้ยมึงอยู่เฉยๆ แค่นั้นแหละ มึงอยู่เฉยๆนะไอคนที่ดราม่าอะไรต่างๆนานาเนี่ย มึงได้ดูตัวเองบ้างปะ กูถามแค่นี้มึงได้ดูตัวเองบ้างปะ เออนะ อีก2เรื่องจะจบแล้วนะฮะ ถ้าใครอยากไปหารายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปหาเลยผมอาจจะพูดไม่หมดกินมาแค่บางส่วนบางข้อความย่อๆเท่านั้นนะ เรื่องที่14อันนี้เนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในงานสงกรานต์โคตรเปียกแถวลาดพร้าว นักข่าวอมรินทร์คนหนึ่งเป็นผู้หญิง เขาก็ทำข่าวปกติ พออีกวันหนึ่งตำรวจแม่งจับ และข่มขู่ด้วย นะ ร้องไห้จนพี่เขาร้องไห้อ่ะ บอกว่าอะไรอ่ะ โดนยึดกล้อง memory card สั่งห้ามนำเสนอเฮ้ย คนตีกัน มึงไม่ให้นำเสนอ มึงมาขู่จะข่มขืนเขา ไอ้เหี้ยเขาเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย ทำไมอ่ะ แค่กูถ่ายเนี่ย กูไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบ ไอ้นี่เลยเหรอเฮ้ยมึงทำเกินไปป้าตำรวจ เป็นนักข่าวเขาแค่มาทำข่าวว่าเรื่องอุทาหรณ์อย่าไปทำเพื่อเป็นการบอกว่าให้เด็กเยาวชนอย่าทำตาม อย่าตีกัน อันนั้นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ไอ้วันนั้นที่มีงานอ่ะมันไอ้นี่เว้ย แบบว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะตีกัน ไอ้เหี้ย แบบว่าแย่งแฟนหรืออะไรก็ไม่รู้ไปหาดูเอง ไอ้เหี้ยกูเดือดมากเลยนะ เรื่องสุดท้าย และอีกอย่างเรื่องเมื่อกี้ถูกสั่ง memory card ลบออกหมดเลยไอ้เหี้ยเขาร้องไห้อะเขาโดนยึดของทุกอย่างเลยอะ คือมึงจะไม่ให้กูแบบว่า ทำข่าวเลยเหรออ่ะสมมุติว่ารถชนกันมึงจะไม่ให้กูทำข่าวมึงจะไม่ให้กูนำเสนอ แล้วกูจะทำข่าวอะไรข่าวเย็ดกัน อย่างนี้เหรอข่าวเอ็กสารพัดสารเพอย่างนี้เหรอเฮ้ยเหี้ยมันเกินไปนะ ข้อสุดท้าย กฎเล่นสงกรานต์เกณฑ์ทหาร ปิดตำนานบิ๊กซีและนาทิเบต28 ปีตรงข้ามวิกเกต แต่ใครเห็นกฎเล่นสงกรานต์ก็จะแบบว่ากูไม่อยากเล่นแล้ว เกณฑ์ทหารก็คนที่ได้ใบดำก็โชคดีคนที่ได้ใบแดงก็ ขอให้โชคดีเหมือนกันนะโอเคก็จบแล้วอาจจะพูดเลยไปนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวต้อง save น้องหมาก่อนน้องหมามันอยู่ตรงนี้โอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้ามีประเด็นเดือดอะไรอีกเดี๋ยวเราจะมาได้พูดได้ฟังกัน